สวัสดีครับ วันนี้ผมชื่อนายวราวิทย์มหาภิรมย์ ห้องม.6/7 เลขที่ 29 จะนำเสนอการประเมินวิจารณ์งานทัศนศิลป์นำเสนอครูวิวัฒน์ ศิรีวิรัชชัย รายวิชาส33101 ทัศนศิลป์ 3 นี่คือภาพผู้ชายคนหนึ่ง ขนาดผลงาน 495 x 619 ศิลปิน ปาโบล ปิกัสโซ เทคนิคที่ใช้ภาพเหมือนตัวเอง แนวคิดในการสร้างสรรค์ เล่าถึงช่วงชีวิตของตัวเองครับ ความหมายของภาพนะครับ บอกช่วงชีวิตของเขาในตอนนั้นๆ การตีความของภาพนะครับ บอกถึงอายุของเขาที่ค่อยๆผ่านไป การใช้ท่าทางศิลปะและการจัดองค์ประกอบของการองค์ประกอบศิลปะเป็นสีโทนร้อน และมีความเรียบง่ายของเส้นครับ ด้านสาระเนื้อหาบอกถึงความเป็นไปของตัวเขาเองจนถึงปัจจุบันครับ ด้านความรู้สึก เมื่อเห็นผลงานสำหรับผมคิดว่าความรู้สึกนั้นดูเรียบเฉยครับ สรุปผมเลือกผลงานนี้เพราะสะท้อนถึงความเป็นไปของคนเราที่ค่อยๆแก่ชราลงจนจากโลกนี้ไป ข้อดีแสดงให้เห็นถึงความเป็นไปของชีวิตเขา ข้อด้อยไม่ค่อยมีอะไรดูเรียบง่าย ในด้านเนื้อหาและเรื่องราวการถ่ายทอดความงาม การพัฒนาหรือตัดสินผลงาน ผลงานนี้ให้อะไรกับสังคมให้เห็นถึงหรือใช้ประโยชน์ด้านใดแก่สังคม ชีวิตของเขาที่ค่อยๆแก่ชราลงและการทำให้ว่าชีวิตคนเรานั้นผ่านไปไวมาก ถ้าอยากจะทำอะไรให้รีบทำก่อนที่จะไม่ได้ทำเพื่อไม่ได้เสียใจภายหลังนะครับ ขอขอบคุณและขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ